เห็นไหมครับงัวมือนี้นะครับเตรียมล่อขึ้นรถครับ นี่ตีแท็กแบบนี้จะเป็นของในห้างเวียดนะครับพี่น้องครับ ส่วนหลายสิตอนนี้นะครับมีเป็นงัวแม่นะครับที่เป็นสื่อเขาค่อนข้างหลายนะครับ เมื่อนี้อาจจะเป็นออเดอร์งัวแม่นะครับงัวผู้ก็มีนะครับป้าปลายครับพี่น้องครับ นี่ก็งัวแม่ครับ อันนี้ก็ เต็มรถครับพี่น้องครับ ขายดีเถอะครับ
จ้า
40,000โอ้ย40,000ขึ้นตัว
สามตัว
สามตัวป่ะครับอ๋อผมว่าแต่ตัวเดียวขึ้นได้ราคาดีแถวว่าสิ สามตัวครับพี่น้อง 46,500 บรรยากาศการรับเงินครับพี่น้อง เขาแถว รับเงินเลยครับพี่น้องเขาแถวรับเงิน หอยไม้ครับพี่น้อง หอยไม้ขายไปเท่าไหร่น้องไม้ ขายไปจักบาทตัวนี้ 13,000 14,500
14,500 ซื้อ
4,500ซื้อๆมันแมนอยู่บ่ 4,500เด้อครับเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งก่อนมัน ขายมาจากไหนขาย 4,500 4,500เด้อครับ มันได้กำไรอยู่บ่ 4,500นี่แหม ขายซื้อๆนี่ล่ะ มันบ่ได้ขายก็เลยขายออกนะครับ 4,500นะครับพี่น้องครับ ว่าน้องไม้เด้อครับเด้อ 4,500นะครับขึ้นรถ เรียบร้อยครับ บ่ได้กำไรก็ขายขึ้นว่า มันบ่ได้ขายเลยขายซื่อๆบ่ได้ขายนะครับ นะฮะเวียดบุกขนาดครับพี่น้องครับ ต่อกันแล้ว ใส่โทรศัพท์นะครับสื่อขายกัน
มันขาดทุน800
<laughs>
เอาทุนคืน 20,000
ทุนขึ้น ในห่างเวียดต่อขนาดครับพี่น้องครับ มื่อนี้ว่ายังเหลือหลายครับพี่น้องครับว่าพอบางว่า เข้าหลายครับ สวยๆแล้วนะครับอันนี้ถือว่าสายนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าตลาดยังคึกคักอยู่นะครับคนก็เหลือหลายครับบ่แม่นว่าเหลือหลายแต่งวดครับคนก็เหลือหลายนะครับพวกขึ้นรถก็ขึ้นรถครับ ส้นขึ้นรถก็ขึ้นรถ โอ้หัวใหญ่ครับพี่น้องครับหัวเถิกใหญ่ๆ เถิกใหญ่ๆครับไปแล้วครับพี่น้องครับ คุยกับอาจารย์มันก่อน สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ได้หยังมาแน่ครับมื้อนี้
ไอ้งัวครับ
เอามาจากโตครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวครับ
8 ตัวนะครับ8 ตัวตอนนี้เหลือจากตัวอาจารย์
เหลือหาครับ
เหลือ5แล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้องว่าอาจารย์งัวเลี้ยงก็มีนะครับ
ครับ
ตัวใดแนะนำก่อนครับอาจารย์
ตัวนี้ก็ได้ครับ
ตัวนี้อ่ะ
แยกลูกแล้วครับ
แยกลูกแล้วนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ 15,500ครับ
15,500นะครับ
เพิ่งสมครับ
พึ่ง
สมก้อนมานี่พอดีงัวเถิกอยู่บ้านสมให้
อ๋อผสมโตผสมโต
คุณพ่อ ครับ
ผสมโตนะครับเริ่ม15,500นี่ก็คือ หัวอาจารย์เพิ่นว่า15,500เอาตัวที่สองครับอาจารย์
ตัวนี้คือการขับหาปัญหา
15,500ราคาเดียวกัน
ท้องแล้วครับ ท้องแล้วแต่ว่ามันมีตำหนิขาถูก
เพราะ อ๋อมีตำหนิขาถกด้วยครับเด้อ
เพิ่งแยกลูกมันออกไปไปขายไปทั้ง
ครับผม นี่อาจารย์เราชัดเจนนะครับขาถกก็คือขาถกอาจารย์บ่มีตัวครับพี่น้อง
แม่ลูกครับ
แม่ลูกนะครับพี่น้อง
28,000ครับ
แม่ลูก28,000เด้อครับตัวนี้ อ๋อตัวนี้ก็ตัวนี้
ครับผม
อ๋อตัวหันดากมาสองตัวนี้นะครับอาจารย์
ครับผม
นี่ครับพี่น้องครับ28,000ครับพี่น้องครับ
ตัวแม่ม่านตัวนั้น18,500ครับ
18,500นี่ตัวริมสุดนะครับพี่น้อง
ครับรับประกันม่าน2ตัว
รับประกันให้ตรวจเรียบร้อย
ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
ตรวจเรียบร้อยเพื่อความมั่นใจนะครับเด้อนะครับนี่มีอยู่ทั้งเบิดหาแม่
ครับ
นะครับหาแม่
เหลือหาแม่ครับ
เมาได้บ่อาจารย์
ได้ครับ
คันผู้ใดอยากเมาก็เมา
มาได้
นะครับเมากันราคาพิเศษให้อีก
แมนครับ
นะครับราคาพิเศษนะครับ
ลดให้เป็นหมื่นครับ
ลดได้เป็นหมื่น <laughs> คันเมาลดได้เป็นหมื่นนะครับ คันอยู่ใกล้ๆนี่ไปส่งฟรีพร้อม
ส่งครับ
ไปส่งฟรีนะครับพี่น้องครับ ของอาจารย์นี่มาตรฐานนะครับมาทุกเสาร์นะครับมาทุกเสาร์เป็นจังไหนตัวขายไปเป็นร้อยได้เนาะ
เป็นงัวเลี้ยงงัวงามนะครับ
เป็นงัวงาม
อุ้ยลูกไม่งามผมขายไปทั้งคุณ
อ๋อ ขายไปทั้งพุ่นละ
แมนครับ
ขายไปทั้งพุ่นนะครับ
แมนกับงัวงามอีกตัวหนึ่งลูกแม่หนึ่ง
อ๋อแต่ได้ขายไป3 นะครับตอนนี้เหลือ5นะครับตลาด
ครับ เอามาบ่ได้อีก4อยู่เฮือน
โอ้โห ผู้ใด อยากไปเบิ่งกับไปเบิ่งได้
ครับ
นะครับอยู่ของอยู่หลักยังมีอีกครับเป็นจังไหนสถานการณ์ครับราคา
ครับ มื้อนี้คนเงียบๆจังได
อ๋อเป็นอย่างหนึ่งคือฝนบ่
แม่นครับคือฝนนำ
เป็นฝนนำเนาะ
ครับกับเขาภาษาเนี่ยมั้งครับ
เป็น เมื่อแมนช่วงนี้มันมื้อนี้เป็นมื้องานได้หลายๆหลายๆหม่องหลายๆบอลเฮ็ดงานเข้าพรรษานะครับเฮ็ดให้เกษตรกรเพิ่นบ่ได้เข้ามาเนาะ
แม่ ครับ
นะครับแต่ว่าก็ถือว่าหนาตานะครับแต่ว่าก็สู้นัดวังหันบ่ได้นัดวังหันแน่นกว่าอาจารย์ฝากรบกวนฝากเบอร์นะครับ
095ครับ
ครับ
614
ครับ
4761ครับ
ครับผมกะ อาจารย์แจ็คเนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
อาจารย์แซกอาจารย์แซกอาจารย์แซกนะครับอยู่กันทะลักเข้านี่ล่ะนะครับผู้ใดอยากเบิ่งเพิ่มเติมก็ไปเบิ่งอยู่บ้านได้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ให้มันหมานครับ ดีครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งว่าแม่เด้อครับเด้อ ว่าแม่นะครับ แม่ลูกครับพี่น้องครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้เด้อครับเด้อ แม่โค้งๆใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวสิถามเพิ่นสวัสดีครับป้า
ครับ
สวัสดีครับว่าเท่าใดก็ครับตัวนี้
ว่า19,000
19,000นะครับสองหัวใจนะครับสองแม่ลูกครับพี่น้องครับ นี่เป็นงัวลูกผู้ครับ แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยน้อยหนึ่งครับ
น้ำเลี้ยง
คันบ่ขาดน้ำเลี้ยงคือเพิ่นสิ โครงสร้างเพิ่นดีแห้งนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเอาไป อีกนิดนึงครับพี่น้อง แม่นี่สูงประมาณ140บวกพุ่นละครับพี่น้อง ลูกเพิ่นก็โครงสร้างก็ดีครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงราคาเปิดไว้19,000
19,000ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับต่อรองกันได้นะครับกับ หัวหน้าเพิ่น นี่ว่ามื้อนี้เอามาตัวครับมื้อนี้
หกโต
เบิดแล้ว ใส่อีกครับ โอ้พุ่น
ขายสองโต
ได้ขาย2ตัวนะครับ ที่เหลือจะเป็นงวดเถิกบ่ครับนั่น แม่น
ตัวผุนเป็นงัวแม่กันแม่น
ตัวแม่สีแดงบ่
บ่ตัวต่ำตัวหน่อยหน่อยมันหน่อยบ่อันนี้ดอกตัวนั้นมันหน่อยงัวมุนเขา
อ๋อมันน้อยนะครับ งัวมุนนะครับแล้วก็ตัวใดอีกของเฮาอ๋อแม่โค้งตัวนี้
ครับ ครับ
แม่โค้งตัวนี้ว่าเท่าไหร่เนาะ
ราคาเดียวกัน
19,000นะครับเป็นแม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกลูกแม่ตัวนั้น
อ๋อตัวนี้ลูกแม่นะครับเด้อนี่ตัวนั้น19,000นะครับผู้ใด อยากได้งัวนะครับแม่ลูกนะครับแม่ลูกบ่ถึง20,000นะครับราคาต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ ก็โทรมาหาเพิ่นได้นะครับผู้ที่เบิ่งอยู่แล้วก็มีความสนใจนะครับโทรมาสอบถามเพิ่นได้เนี่ยตัวนี้ของไผนี่เพิ่นซื้อแล้วนี่ไหม
บ่ฮู้จักเขาซื้อไว้
อ๋อเพิ่นซื้อ ของในห้อยสงสัยเป็นเวียดเนาะครับเนาะติดแท็กอย่างดี
เขาเวียดนาม
เวียดนามนะครับพี่น้องซื้อเรียบร้อยครับพี่น้องเอาฝากเบอร์นะครับหัวหน้า
082
ครับ
864 4843ครับ
ครับ ครับผมในห้างยังก็ครับ
นายทองผมมา
ในท้องพม่านะครับอยู่มหาราชนี่ล่ะ
มหาราชเลยครับ
มหาราชกันทะลักนะครับเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายอยากครับอยากได้งัวนะครับโทรมาสอบถามได้ครับมื้อนี้เหลืออยู่6โตครับได้ขาย2นะครับมื้อนี้ให้ในห้างมันๆครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศ ด้านหลังครับโซนขึ้นงัวแล้วนะครับเด้อ นี่คุณเจียนมาพูนนะครับพี่น้อง เขาแถวรับเงินนะครับจากนายห้างเวียดนามนะครับนายห้างเวียดนามหมดเขามาแล้วครับ รอรับเงินนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเอางัวหน่อยขึ้นรถก่อนนะครับ งัวหน่อยขึ้นรถ นี่ เป็นไดบ่นอคือจังสูงๆค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็จอนะครับพี่น้องครับ เอาแม่มาเทียบไปขึ้นแล้วครับเอ้ยหน่อยเดียวกระโดดผิด
แม่ลูกแม่สีแดงแป๊ดแป๊ด
สีแดงครับ นี่นะครับเอาขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว
มาคูดเนาะแท้
<laughs> ปิดไว้แล้วครับพี่น้องครับ
ลุกทุนครับเรื่องบ่ขาย
บ่ขายบ่เท่าไรก่อนนั่นจังเอาเมื่อ
สามแม่ท้องห้องนั่น
แม่ท้องใน13,000
เขาให้แม่ลูก13,000
อ๋อทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยบอก13,000
เขาให้ครับผม
เขาให้ โอ้มองอยากได้เท่าไรก่อน
อยากได้16,500
16,000ขาดกันอยู่ 3,000นะครับแม่11,000นะครับลูก6,500ครับพี่น้อง แม่ท้อง11,000นะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ฟัง แม่ลูกนะครับ16,500นะครับลูกเหลือ6,500ครับพี่น้อง แม่11,000
แม่ลูกนี่ละห้อง16,500
16,500นะครับหรือว่าซื้อทั้งแม่ทั้งลูก16,500ราคาต่อรองได้ครับพี่น้องเอาฝากเบอร์นะ
092
ครับ
758
ครับ
5208
ครับผมผู้ใดอยากได้ฝ้าวโทรมากำลังเสียเอารถเมื่อนะครับเอาง่วเมื่อแล้วนะครับบ่ได้ขายเพิ่นว่าเขาให้รูปครับพี่น้องครับมาเบิ่งฟังนี่นะครับเด้อขายเท่าไหร่ก่อน
ขาย18,500ครับ
18,500ครับพี่น้องครับนี่มีแต่ง่วแม่ใหญ่ๆนะครับเอามา
ซื้อมา40,000บุหรอขายแม่นไป
ซื้อ รูปกับรูปเป็นรูป รูปเป็นรูปเด้อครับเด้อ โอ้ผู้สาวเอาง่วมาส่งครับพี่น้องครับ มันแมนอยู่บอกคนนะ เอางัวนะครับเอางัวมาขึ้นรถนะครับพี่น้องครับบรรยากาศ คึกคักครับพี่น้องเตรียมเอางัวขึ้นรถ งัวแม่นะครับเดี๋ยวนี้เพิ่นหันมาซื้องัวแม่ค่อนข้างที่จะหลายครับพี่น้อง จังหวะเนาะ BH บ่แม่นทั้งนี้ล่ะครับนี่อาจจะเป็นโซนเดียวกันนี่แหละ อาจเป็นโซนเดียวกันนี่แหละครับ ไปหาหม่องผูกก่อน นี่ด้วยครับเด้อ
เฮ็ดซี่บ่แอปตรงเฮ็ดซี่บ่ ตรงเฮ็ดซี่บ่
บอเพิ่นขึ้นรถท่านน้ำกันล่ะครับ HQ ครับ นั่นแต่ว่าส่วนหลายเพิ่นก็ขึ้นรถคันน้ำกันล่ะเพิ่นซื้อน้ำกัน รับเงินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถามเพิ่น ผู้เพิ่นใส่เสื้อวิวัฒน์ฟาร์มเนี่ยแหละครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงงัวเก่งๆนะครับเพิ่นเลี้ยงงัวขุนจ้ะอุ้ยผุนทั้งผุนออกไปเต็มรถแล้วครับพี่น้อง นี่สายเลก็เอานะครับนี่ส่วนหลายพี่น้องเสียแต่งัวแม่นะครับมาขึ้นนะครับเมื่อนี้สงสัยว่างัวผูกแพงแล้วก็หันมาซื้องัวแม่นั่นแม่นะครับพี่น้อง
ก็ให้พี่น้องเอาบัตรประชาชนมานำ บัตรประชาชนติดตัวนะคะไม่ใช่ติดไว้บ้าน
เสียต้อยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับได้หยังมื้อนี้เอาจักโตแล้วได้จักโตล่ะ
ลูกน้องกำลัง
ไม่เสือพ่อแม่
ได้โต ได้โตหรอ
หมายบอกก็แม่มาลูกคน
8,000 ได้ประมาณหาหกตัวนะครับ
ได้หา6ตัว
ครับผมสู่เขาก็ได้
นะครับ สายเนื้อนะครับสู้เขาบ่ได้นะครับราคาแข่งกับเขาบ่ได้นะครับ
เอาแต่ข้อมูล
นี่นะครับ เสียต่อยครับพี่น้องครับ ยังรอซื้อคือเก่าผู้ใดอยากขายงัวเอาฝากเบอร์เนี่ยบ่ได้ฝากโดนแล้ว ครับ
092-621-2495 ครับ
ครับผมทุกรุ่นทุกรอย
ครับผม ทุกรอยถ้าได้ราคากันซื้อ
ถ้าได้ราคาซื้อเบิร์ดเด้อครับ เด้อสายกันทะลักเข้าเนี่ยแหละครับ พี่น้องครับ
ขายขาดทุนถามเสียต้อย
ไปครับสวัสดีครับ
ครับครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับพี่น้องครับนายหอยเลียดครับพี่น้องนายหอยเลียดเอางัวบดโบดเพิ่นว่านะครับ
ลูก V8
สายเนื้อก็ได้สายพอพันธุ์ก็ได้ครับพี่น้องครับ ลูกV8 เพิ่นว่า
สายเท่าตัวคุณลูก31
ผุนตัวผุนลูกเทพ31ครับพี่น้องครับแต่เบิ่งตัวนี้ก่อนตัวนี้เอิ้นว่าเท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้ก็11,500
โอ้11,500ครับพี่น้องครับ แต่ค่าเมาก็กินขาดแล้วเนาะ
อย่างรอเลย ตัวนี้ก็700แต่เมาเนี่ย
แต่เมากับราคา700เพิ่นว่านะครับ
เมาหนัง
เมาหนัง หายไปซื่อๆ
เมาหนังแท้ครับ
หายไปซื่อๆครับพี่น้องแถมไปกับงัว11,500หอยลิตรนี่ต่อรองใดเด้อครับ เด้อแม่นว่าต้องได้กับต่อรองใด
เชื่องครับตัวนี้นิ่งแห้ง
เชียงเชียงนี่ อนาคตพอพันธุ์นะครับ บ่อยากได้พอพันธุ์ก็ เอาไปเฮ็ดเนื้อนะครับเท่าใดพุ่นเพิ่นถาม
1,000
10,000 10,000นะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ ลูกเคฟ31 10,000 10,000นะครับ รอดได้บ่เสีย
ว่าไดครับ
รอดบ่ได้ ให้เพิ่นโลดเพิ่นลด
เบิ่งคู่กัน
แม่ต่อรถ โอ้ยเดี๋ยวผมขายให้ <laughs>
ตัวนี้ลูก31ครับ
ลูกเคฟ31นะครับพี่น้องครับ ลูกเคฟ31ของ
ลึกๆหนาๆเลยแข้งข้ามขึ้นเลย
สองคันเมาส์สองตัวกับรถพิเศษ
แมนครับ
รถพิเศษนะครับเด้อของหอยเลียดเมาส์
ตัวนี้ บ่ต้องไปย่านขาดทุนครับเอาใส่คอกไว้จัก หา6 เดือนออกมาเลย
ออกเป็นตัวใหม่เลยทันที
เป็นตัวใหม่เลยตัวนี้เบิ่งข้
เบิ่งเนื้อหนังนะครับพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ดีเนาะหอยเนาะ
อหนาตึกเลย ดีก็เลี้ยงว่าแม่สาวครับตัวนี้
โอ้ยเดี๋ยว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 
ได้หนาได้ลึกตัวนี้ครับขาใหญ่
ได้นะได้ ลูกเคฟ31แต่ว่าหอยลีดเพิ่นก็สเปคเพิ่นก็ดีแน่อยู่นะครับเพิ่นเป็นคนทันสมัยแน่อยู่เลือกงัว
หาเกรดที่มันสิไปทางหน้าได้หลายครับ
อ๋ออนาคตเนาะ
มันไปได้ไกลสองตัวนี้
เพื่ออนาคตนะครับพี่น้องครับ ตัวหนึ่ง
ตัวนี้สายเท่ามันก็ไปได้อีก
ครับตัวหนึ่ง10,500นะครับ ตัวหนึ่ง11,100ครับพี่น้องครับ ของหอยลีดซื้อสองตัวลดได้อีกครับพี่น้องครับ ต่อรองกันได้ลดได้อีกนะครับเอาฝากเบอร์
เบอร์ 00982236258
ครับ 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 นอกจากเลี้ยงงัวแล้วเอาผู้ใดอยากได้ไก่เนื้อ
แมนครับไก่เนื้อเป็ดเนื้อบาร์เบอรี่
ครับ
ลูกไก่ชนก็มีครับ
ครับ มาเบิงได้นะครับอยู่ขอกอยู่รักมีงัวอีกนะครับ
มาเบิ่งได้ครับ
หรือว่าอยากได้ไก่อยากได้เป็ดไปเฮ็ดกินนะครับ เด้อหอยลิดจัดการให้ได้ครับ ถอนขนให้เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ สั่งมาได้ครับมื้อ
งัวแม่พันธุ์งัว
ครับ
ขาวก็มีครับ
ครับมื้อนี้เอามาสักตัวมื้อนี้
มื้อนี้ก็เอามา4-5 ตัวครับ
เหลือสองนี่ล่ะ
เหลือ2 ตัว
เหลือสองตัวร้อยได้ขายดี
ร้อยขายดีก็จะเป็นร้อยหมื่นกว่าครับ
ร้อยหมื่นหน่อยๆหมื่นกลางๆ ขายดี ขายดีตลาดเริ่มคึกคักนะครับจะได้เห็นว่า
ครับ คนซื้อเลี้ยงหลายตัวงัวแม่สาวจะได้
งัวอ๋องัวแม่สาวขายดีนะครับพี่น้องครับแต่ว่าอยู่นี่ก็สิสังเกตเบิ่งเป็นเกษตรกรอย่างหลายเนาะ
ขายดี หลายครับ
เป็นตลาดเดียวนะครับที่เกษตรกรอย่างหลายนะครับที่บ่แม่นแต่ในห้างหลายๆหม่องไปก็สิเห็นแต่พวกในห้างในห้อยนะครับแต่ว่าขันมากัน
หลาย ในห่างก็หลาย
ทะลักนี่สิได้แปลกตานิดนึงสิ
งัวเนื้องัวมันก็เอาเขามาขายโลดครับ
ครับผม
ขายดี
อยู่นี่ขายดีนะครับเด้อหอยลิตรรับประกันครับมื้อนี้ให้หอยลิตรมันๆครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
ฮะอยากได้38เพิ่นนี่
38,000เด้อครับเด้อเพิ่นว่า
แล้วลูกมันเพิ่นอยากได้เศร้า
แม่ลูกนะครับเด้อ38,000นะครับพี่น้องครับ ลูก โอ้ลูกเพิ่นตันจูรูดีแท้ นี่ลูกหัวเพิ่นนะครับเด้อ ลูกพ่อใดก็ป๋า
อยู่เค
ลูก KF31
ลูกเคฟ
31 ใบหลอดมี
ครับ
31 ใบหลอด
อยู่แต่ว่าเพิ่นลืม
บ่ได้เอามาใบมีอยู่ผมบ่ได้เอามา
อ๋อใบหลอดมีนะครับเด้อผู้ใดออนไลน์เบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับผู้ใดสนใจนะครับเด้อนี่
บ่ต้องถามหาใบหลอดดอกคัน
นิ่งขนาดเชื่องนะครับ 38,000หม่องเพิ่นอยากได้
ใบมันลอยครับมันบ่เตะบ่ถีบเลยมันหูนี่ทั้งแม่ทั้งลูกมันใบมันจกนมจกหยังได้เบิด
เบิ่งแข้งขา ลูกตัวแม่ นะครับ
บอกอยู่ว่า
แม่เพิ่นก็เชื่องแม่เพิ่นใจลูกดีตัวเนี่ยนะครับอ่างเลิกๆ
ผมบอกยังบ่ให้ 16,000 ผมยังบ่แยก 16,000มันนี่หลายเจ้าผมแยก
15,000จังได๋
แต่ลูกมันเพิ่นอยากได้ 15,000นะครับพี่น้องเพิ่นต่ออยู่
โจกเงินให้เราอย่า เรายังบ่
ขายอยู่ว่ะ
เพิ่นบ่ขายนะครับ
เบิ่งบือมันก็บ่แห้ง
ขายทั้งแม่ทั้งลูกมันผมก็ขาย
ตันจูรูเนาะครับเนาะข้อเบิ่งต่างข้อนะครับมาเบิ่งงัว
มันหนาดีเลยสาก
มันหนาดีนะครับ
มันหยดดี
เอามาจากตัวครับบามันนี่
ผมมาหาครับ
นี่ดิ
ใส่งัวเขาเนี่ย
ของเพิ่นของพ่อ
ผมขายไปแล้วขายไปแล้วต้น
ขายเบิดแล้วงัวงาม
นั้นก็ขายแล้วเหลืออยู่3 ตัวนี่ครับ
โอ้โอ้เหลืออยู่3ตัวตัวทั้งหลังกับแม่นบ่เนี่ย
ไปงอดข่อยจะได้
ต้นหลังก็ขายแล้ว 12,000
โอ้12,000ตัวพูดตัวมีเขา12,000ทั้งหลังพุ่นนะครับ
ครับต้นเธอก็ขายแล้ว
อ๋อตัวเถิกนะครับ โอ้ยงัวมีแต่งามๆนะครับงัวเพิ่นนะครับพี่น้องเอาฝากเบอร์ในป๋าเพิ่นออนไลน์อยู่ ครับ ครับ
096-831-9846
ครับพ่อใหญ่หยังก็
พ่อใหญ่พ่อยบัดตบหู
พ่อใหญ่ห่อพ่อยบันตบหูนะครับ
ลูกสาวผมชื่อพ่อย
อ๋อพ่อใหญ่พ่อยบันตบหู
นั่นรถผมพันน่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวรถเพิ่นโอ้ยสี่หอยรถเบิ่งนะครับพี่น้องรถผู้ใดอยากได้งัวงามๆครับพี่น้องโทรเข้ามา
แม่ต้องเพียน
มาเบิ่งเอาน้ำเพิ่นนะครับเด้องามๆนะครับใส่อีกตัวหนึ่งใส่อีกตัวหนึ่งของเฮาว่าเหลือไหม
นั่นดิ
ตัวเอาขายไปละ 12,000
ต้นนั้นเขาจูงไปแล้วขายแล้ว 16,000ต้นนั้นขายไปแล้ว
อ๋ อขาย 16,000 นะครับพี่น้อง
16,000ขายไปแล้ว
โอ้ยงัวเรางามงัวเรางามครับพี่น้องครับน่าสนใจ 19,000พี่น้องแม่ลูกได้พาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่ง
คนเด้อผมแม่
ตัวใดล่ะ
ลูกเล่ลูกเล่
ลูกเล่เอาฝากเบอร์ไปก่อนคันสิไปย่างไปทางอื่น ครับ ครับ
0611370798
ครับในห้อยหยังก่อน
ยายหอยรวย
ในห้อยรวย
โนนคูน
โน่นคูนเฮ้าเนี่ยแหละครับพี่น้องครับเนี่ยเด้องัวเพิ่น19,000ราคาต่อรองได้ครับพี่น้องครับ นี่ ค่อนข้างขายดีครับพี่น้อง เอามาขายเบิร์ดแล้วล่ะนะครับเหลือแม่ลูกตัวนี้นะ19,000นะครับอยากได้โทรมาต่อรองเพิ่นนะครับเด้อ นี่ มื้อนี้งัวเขามาหลายครับพี่น้องงัวเลี้ยงกับเขามาหลายนะครับคนซื้องัวเลี้ยงกับเขามาหลายครับพี่น้องคึกคักขนาดเลย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับงัวมือนี้นะครับเตรียมล่อขึ้นรถครับ นี่ตีแท็กแบบนี้จะเป็นของในห้างเวียดนะครับพี่น้องครับ ส่วนลายสีตอนนี้นะครับมีเป็นงัวแม่นะครับที่เป็นสื่อเขาค่อนข้างหลายนะครับ เมื่อนี้อาจจะเป็นออเดอร์งัวแม่นะครับงัวผูก็มีนะครับป้าปลายครับพี่น้องครับ นี่ก็งัวแม่ครับ อันนี้ก็ เต็มโหลดครับพี่น้องครับ ขายดีเถอะครับ
จ้า
40,000โอ้ย40,000คือตัว
สามตัว
สามตัวป่ะครับอ๋อผมว่าแต่ตัวเดียวคือได้ราคาดีแถวว่าสิ สามตัวครับพี่น้อง46,500บรรยากาศการรับเงินครับพี่น้อง เขาแถว รับเงินเลยครับพี่น้องเขาแถวรับเงิน หอยไม้ครับพี่น้อง หอยไม้ขายไปเท่าไหร่น้องไม้ ขายไปจักบาทตัวนี้ 13,000 14,500
14,500 ซื้อ
4,500ซื้อๆ มันแมนอยู่บ่ 4,500เด้อครับเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งก่อนมัน ขายมาจากไหนขาย 4,500 4,500เด้อครับ มันได้กำไรอยู่บ่ 4,500นี่แหม ขายซื้อๆนี่ล่ะ มันบ่ได้ขายก็เลยขายออกนะครับ 4,500นะครับพี่น้องครับ ว่าน้องไม้เด้อครับเด้อ 4,500นะครับขึ้นรถ เรียบร้อยครับ บ่ได้กำไรก็ขายขึ้นว่า มันบ่ได้ขายเลยขายซื่อๆบ่ได้ขายนะครับ ดีครับพี่น้องให้ ในห้างเวียดมาตีราคาให้นะครับ ในห้างเวียดก็สนใจครับพี่น้องว่าคันเป็นว่าร้อยใหญ่ๆแบบนี้นะครับ งัวเมียนะครับ งัวเมียงัวผู้ ตีราคาไว้เท่าใดนะครับ สิได้ปิดบอนะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันครับ ทีมหยังก่อนเนี่ย ทีมหยัง
ทีเอ็มฟาร์มครับ
ที่
ทีเอ็มฟาร์มครับ
เอ็มฟาร์มนะครับเด้อที่เมฟาร์มครับพี่น้องครับวัยรุ่นมีแต่วัยรุ่นครับพี่น้อง
ครับครับวัยรุ่นค้าง
มีแต่วัยรุ่นค้างว่า ค่าแนวใดมื้อนี่ได้หยังมา
ขาดทุนครับขาดทุน
แน่ค่า <laughs> ได้ค่าขาดทุน
เอามาแพงครับเอามาแพง
เอามาแพงนะครับเด้อนี่พี่น้องครับมีแต่วัยรุ่นครับพี่น้องในหอยไม้นะครับ
ในหอยไม้กำลังหัดกำลัง
ในหอยฝึกหัดนะครับเด้อ นี่เพิ่นว่าขายเบิร์ดบ่
งัวพอมาขาย
เอาหลักงัวโอ้โห โหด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 ครับพี่น้อง นี่ครับวันนี้นะครับบรรยากาศเป็นช่วงท้ายๆครับการซื้อการขายก็ เกิดขึ้นอยู่ครับพี่น้องครับตลาดยังคึกคักอยู่นะครับประมาณ 10 โมงกว่าๆแล้วล่ะครับพี่น้องครับเมืองตลาดนะครับเด้อ ยังมีทั้งการคึกคักอยู่ครับพี่น้อง สรุปการซื้อขายมื้อนี้นะครับก็ถือว่า คึกคักแล้วก็ราคาก็ยังไปได้ดีอยู่เด้อครับเด้อ ราคาเวียดก็เข้ามาเต็มครับพี่น้องมาเลก็มาช้อนซื้ออีกนะครับเป็นให้ตลาดคึกคักนะครับก็แต่ว่าภาคกลางนะครับมื้อนี้ภาคกลางในห้างภาคกลางเขาบ่ค่อยหลายครับพี่น้องครับ ในห้างภาคกลาง เขามาประมาณ 2-3 เจ้าครับพี่น้อง ปกติในห้างภาคกลางต้องมา 4-5 เจ้าครับ ก็เฮ็ดให้งัวมื้อนี้นะครับงัว มื้อนี้ก็ถือว่า ยังเหลือนะครับยังเหลือบ่ทันเบิดปานใดนะครับพี่น้องครับ นี่เพิ่นมีการซื้อการขายคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ